ครับเราทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ทำข้าวจี่ค่ะ
ทำข้าวจี่ ลูกกีตาร์ทำอะไรอยู่ครับ
ตีไข่ค่ะ
ตีไข่นะครับเราก็จะมีตีไข่ ใส่กับ
รสดีค่ะ
ใส่กับอะไรครับ
รสดีค่ะ
ใส่กับรสดีเนาะตีไข่ใส่กับรสดี แล้วก็มี
ข้าวจี่ย่า
ข้าว ข้าวเหนียวที่เหลือนะครับ ข้าวเหนียวค้างพอแล้วลุกวางไว้ก่อนเลยครับ ข้าวเหนียวที่เหลือนะครับเพราะว่าอุ่นมาหลายมือแล้วเอาวางมาเลย ข้าวเหนียวที่เหลือเสร็จแล้วเราก็ มี เตาถ่านเนาะเตาถ่านก็เป็นเตาถ่านที่แบบเหลือๆนะ
อันนี้เป็นรูปสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นรูปไอติม อันนี้เป็นรูปหัวใจค่ะ
นี่มาจากอยู่ในเองเดี๋ยวค่อยดูนะครับ before after จะเป็นยังไงแล้วมาดูกันต่อนะครับ
ข้าวจี่
ข้าวจี่เดี๋ยวรอก่อน
รอให้มันสุกก่อนค่ะ
ให้มันใกล้สุกก่อนได้คนละสองไม้ของนู้นเป็นรูปอะไรนะ
สี่เหลี่ยมพื้นผ้ากับหัวใจค่ะ
ข้างนู้นแล้วลูก
เออสาม
สตรอเบอรี่ป่ะ
สตรอเบอรี่กับวุ้นดีจ้ะ
สตรอเบอรี่กับวงลีเนาะเออเฮ้อแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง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  สวยงามสวยงาม สีเหลืองได้ดูใกล้ๆกันเหลืองเออเหลืองตรงนี้ใกล้ๆเหลือง โอเค บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ